สวัสดีครับอยู่กับผม Wafer Crypto นะครับคลิปนี้จะมาสอนซื้อเหรียญมีมบน chain Solana นะครับประจำปี 2025 นี้นะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับปี 2024 นะครับก็เป็นช่วงที่ตลาดเหรียญคริปโตบน chain Solana เนี่ยคึกคักมากๆเลยนะครับราคา Solana เนี่ยขึ้นไปทำ all time high แถม volume เทรดบน chain Solana เนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะครับแถมมีโปรเจกต์เหรียญคริปโตบนนั้นนะครับที่มันพุ่งทะยานเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ตระกูลสวนสัตว์นะพวกเหรียญเจ้าหมูเด้งหรือเจ้าเอวานะครับที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะเขาก็เอามาทำเป็นเหรียญคริปโตนะซึ่งราคาเหรียญเนี่ยก็พุ่งไปเป็นพันเท่าหมื่นเท่าเลยนะ ซึ่งใครที่ซื้อไว้ต่ำๆเนี่ยก็ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะก็มีช่วงการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ทำให้ราคาเหรียญทรัมป์เนี่ยพุ่งไปเกือบๆพันเท่าด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใครที่ซื้อต่ำๆเนี่ยทำกำไรกันไปหนักมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอในวันนี้นะก็จะมาทำคลิปสอนการซื้อเหรียญนะครับ การเลือกเหรียญการหาคู่เทรดนะครับในตัวของแพลตฟอร์ม chain Solana นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าซื้อแล้วเนี่ยมันจะราคาขึ้นไป 10 เท่า100เท่าในทุกๆเหรียญนะครับเหรียญต่างๆเนี่ยก็มีเหรียญ scam เหรียญ rug pull อะไรพวกนี้เยอะมากๆเลยนะแบบผมว่า100โปรเจกต์เนี่ยก็คงจะมีโปรเจกต์ที่มัน moon ได้สัก10เท่า100เท่าก็แค่สักโปรเจกต์เดียวเผลอๆมีไม่ถึงด้วยนะเราก็ต้องเนี่ย มาศึกษาข้อมูลแต่ละโปรเจกต์นะว่าโปรเจกต์ไหนเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเติบโตได้มาก แล้วก็สามารถมาศึกษากันได้ แล้วก็วิธีการลงทุนเนี่ยก็อย่าไปลงทุนเยอะครับเพื่อนๆเราซื้อหยอดไว้เหมือนซื้อหวยครับหยอดไว้สัก5ดอล10ดอล20ดอลพอครับอย่าไป all in ซื้อไว้หลายพันหลายหมื่นดอลนะเพราะถ้าเกิด ราคามันจะไปเนี่ยมันก็ไปของมันเองนะ ส่วนถ้าราคามันแบบไม่ได้ไปไหนครับราคามันร่วงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่เสียใจนะซื้อไว้เหมือนซื้อหวยแล้วกัน ถ้าเกิดลุ้นถูกก็ ราคา moon ทำกำไรกันได้แบบเยอะๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลยครับ ครับก็มาอยู่กันในส่วนของขั้นตอนวิธีการซื้อเหรียญบน chain Solana นะครับ โดยวิธีการหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะครับ ก็อยู่กันในหน้าแอปพลิเคชัน Phantom Wallet นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตนะ เพราะว่าเหรียญคริปโตเนี่ยมันเป็นเหรียญต้นน้ำถูกไหมครับ มันยังไม่ได้ list บน Binance ไม่ได้ list บนกระดานเทรดระดับโลก OKX อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการซื้อเหรียญแล้วมาเก็บไว้ในกระเป๋านี้นะ เพราะว่า Exchange ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะ ก็เราจะใช้แอปพลิเคชัน Phantom นะ ซึ่งโหลดได้ทั้งใน iOS และ Android เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่ในหน้าต่างหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่คำว่ารับครับ กดคำว่ารับแล้วก็กดที่คัดลอก address นะครับ ก็คืออันบนเนี่ยที่เป็นคำว่า Solana นะครับ ตรงนี้กดคัดลอกเลย หลังจากที่เราคัดลอกมาแล้วนะครับ เราก็เอาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปในกระเป๋า Binance หรือว่า Bybit หรือว่า Bitkub อะไรก็ได้นะทำการ ส่งเหรียญ Solana นะครับจากกระดานเทรด Binance เนี่ยเข้ามายังแอปพลิเคชัน Phantom โดยใช้ที่อยู่ที่เราคัดลอกเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือที่อยู่นี้เนี่ยเรากดซื้อเหรียญโซบน Binance ใช่ไหมครับ แล้วก็กดถอน แล้วก็ใส่ contract address หรือว่าที่อยู่กระเป๋าอันเมื่อกี้ที่เราคัดลอกไปบนแอป Binance ได้เลย แล้วก็ทำการส่งเหรียญ Solana นะครับจากกระเป๋า Binance มายังกระเป๋า Phantom Wallet ครับ ครับตอนนี้นะครับเหรียญ Solana ที่ผมส่งมาจาก Binance นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามายังกระเป๋า Phantom Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีอยู่ประมาณ 0.12 Solana นะครับ ส่วนมูลค่าเนี่ยก็ประมาณ 15 ดอลลาร์นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันต่อเลยครับ ครับขั้นตอนที่2นะฮะเป็นวิธีการที่เราเนี่ยจะไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆนะว่าเอ้ยบน chain Solana เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ DEX Screener นะครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับซึ่งในหน้าต่างนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างที่รวมโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์บน chain Solana ไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก chain ได้จากซ้ายมือนะครับ ก็จะมี chain Binance ให้เลือก chain Ethereum หรือว่า chain Solana นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราจะทำ chain Solana กันนะ ก็เริ่มไล่มาดูนะทีละโปรเจกต์เลย อันนี้ก็จะเป็นในหน้าต่างแรกนะ ก็จะมีโปรเจกต์ให้เราได้ศึกษาเยอะมากเลยนะครับ ก็สามารถมาเลือกดูคู่เทรดกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับหน้าแรก ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านล่างตรงกลางเนี่ยจะมี อันนี้จะเป็นหน้า1ถึง100 โปรเจกต์แรกนะ ก็จะมี 101ถึง200 ด้วยนะครับ เราก็แบบดูได้เรื่อยๆ เพราะมันแบบมี 30,000 กว่าโปรเจกต์นะครับใน chain Solana นะครับ ก็มาไล่ดูตัวที่แบบชอบได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในหน้าแรกนะว่ายกตัวอย่างมาสักโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเจ้าโปรเจกต์ที่เหรียญนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ Grok หรือเปล่า อ่านชื่อไม่มั่นใจนะจะเป็นเหรียญ น่าจะอ่านว่า Grok นะครับ อ่านว่า Grok กรอกอะไรสักอย่างนะ ก็มาดูข้อมูลกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วนะก็จะมีข้อมูลการ buy การ sell ของเหรียญนี้ให้เราได้ไปเลือกดูนะว่าตอนนี้เนี่ยแรงซื้อแรงขาย volume เนี่ยเป็นยังไงก็มาไล่ดูตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถกดปิดได้ แล้วก็ส่วนขวามือนะก็จะมีช่องทางติดตามของทางโปรเจกต์นี้นะ ก็จะมีส่วนของ Twitter ให้ติดตามนะ แล้วก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะว่าเฮ้ยทาง ทีมผู้สร้างโปรเจกต์นี้มีการอัปเดตอะไรขึ้นมาบ้างนะ ก็จะมีเหรียญเป็นแบบรูปมีมของเจ้าโปรเจกต์นี้นะอย่างเท่นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่คอยอัปเดตโดยตรงนะครับ จากทางทีมผู้พัฒนาโปรเจกต์เลยนะเขาจะมีการโพสต์อะไรอยู่เรื่อยๆนะก็สามารถเข้ามาติดตามโปรเจกต์พวกนี้ได้นะครับ ก็หลักการวิธีการเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งข้อมูลเหรียญนะครับ ราคาเนี่ยก็จะมีเขียนบอกนะครับ ราคาเป็นดอลลาร์เลย แล้วก็ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านดอลนะครับ ก็เราสามารถมาดูข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ ก็ จะมีข้อมูลพวกนี้ให้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เราสามารถเข้ามาดูกระเป๋าของตัวโปรเจกต์ได้นะ ว่าตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์มีการถือเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากดเข้ามาที่ Solscan นะครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกของเหรียญนะ แล้วก็สามารถมาดู transaction ดู data ดู holder ได้นะครับ ก็มาดูได้ตอนนี้เนี่ย holder นะครับ top 1เนี่ยถืออยู่ประมาณ top 1นะเป็นกระเป๋าของ Pump Fun นะครับ เพราะเหรียญนี้เนี่ยมาจาก Pump Fun นะ ก็มี ยอดถือทั้งหมด 6%ของจำนวน supply ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีกระเป๋าที่กี่ที่กี่ที่กี่ แล้วก็สามารถมาไล่ดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้าแรกขวามือตรงนี้นะครับ เราเลื่อนมาที่หน้าข้อมูลเหรียญตรงนี้ถูกไหมเราเลื่อนมาเราเลื่อนมา เราจะเห็นคำว่า Grok เนี่ยมันจะมีที่อยู่อยู่ขวามือนะ เป็น Contact Address เล็กๆที่ขึ้นต้นด้วยเลข 6mm เนี่ยนะครับ ชี้ไว้ให้ดูนะ จะเป็นเลขกระเป๋าตรงนี้นะ ถ้าเกิดสมมุตินะผมต้องการซื้อเหรียญนี้เนี่ย ผมก็ต้องกดที่คัดลอกที่อยู่ของโปรเจกต์นี้นะ ก็คือไอ้ Grok เนี่ยแหละครับ ก็คัดลอกเลย 6mm เนี่ยครับ แล้วก็ไปที่หน้ากระเป๋า Phantom Wallet นะครับ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ วิธีการซื้อเหรียญเนี่ย สมมุติว่าเราเจอเหรียญที่เราสนใจแล้วนะ แล้วก็เข้ามาที่กระเป๋า Phantom Wallet นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการคัดลอกที่อยู่ของโปรเจกต์เหรียญมาแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมจะซื้อนะก็จะเป็นเหรียญ Grok นะครับ อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ ก็ผมคัดลอกที่อยู่เจ้าเหรียญ Grok ไว้แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่แอป Phantom Wallet กดที่รูปค้นหาขวามือครับ ลูกศรค้นหามุมขวาล่างนะ ก็กดมาที่เว็บไซต์นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Raydium นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ของ Raydium ไว้ให้นะ อาจจะเป็นเว็บนี้นะครับ Raydium ซึ่งเว็บ Raydium นะครับ เป็นเว็บที่เราเนี่ยจะเอาไว้ทำการซื้อเหรียญคริปโตนะ เราก็จะซื้อด้วยการใช้เว็บนี้นะ ส่วน DEX Screener เมื่อกี้นะครับ เราใช้สำหรับการดูข้อมูลเหรียญแล้วก็การหาเหรียญเทรดนะ เพื่อเราเจอเหรียญที่สนใจแล้ว แล้วก็คัดลอกที่อยู่มาในเว็บ Raydium นะครับ ซึ่งเว็บ Raydium นะครับต้องเปิดในส่วนของแอปพลิเคชันของตัว Phantom นะ ก็เมื่อเข้ามาในเว็บ Raydium แล้วก็กดเชื่อม Wallet นะครับ ก็กด Connect Wallet นะ กด Phantom กดเชื่อมต่อครับ หลังจากที่เชื่อมกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้นะ ก็ เข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหรียญ Solana นะครับ ก็คือเหรียญ Solana ที่ผมมีนะ ก็จะเป็นตอนนี้เนี่ยผมมีประมาณ 0.12 โซ ส่วนด้านล่างนะจะเป็นการที่เราเนี่ยจะเอาเหรียญ Solana ของเราเนี่ยไปซื้อเป็นเหรียญอะไรครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมจะซื้อเป็นเหรียญ Grok นะ ก็กดที่เหรียญเลตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากเลเนี่ยเป็นเหรียญ Grok นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มี เราก็ต้องเอาที่อยู่ของเจ้าเหรียญ Grok ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะ ที่ผมบอกให้เพื่อนๆคัดลอกมาเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นที่อยู่ของโปรเจกต์นั้นๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเหรียญอื่นเพื่อนๆก็คัดลอกของตัวอื่นมานะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะ ก็กดวางคัดลอกแล้วกดค้นหาเลย ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เหรียญ Grok นะ ก็ขึ้นมาด้านล่างนี้แล้วก็กดที่โทเค็นแล้วก็กด add token ได้เลยครับ เมื่อเรากด add token มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด้านบนเนี่ยก็จะขึ้น เหรียญโซที่เราจะซื้อนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เราจะต้องการจะซื้อมานะครับ ก็ใส่จำนวนที่เราต้องการซื้อไปนะ ผมจะซื้อไปที่ 0.1 1โซนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 12 ดอลลาร์นะก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อเหรียญก๊อกได้ประมาณ 5,000 ก๊อกนะครับก็เดี๋ยวผมกด swap ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ส่วนมันก็จะขึ้นธุรกรรมมานะครับก็กดยืนยันได้เลย ก็รอทำการ swap ตอนนี้การ swap ถูก confirm แล้วนะครับก็กดมาที่หน้าแรกได้เลยหน้ารูปบ้านนะครับก็กดรีนิดนึงนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นเหรียญก๊อกนะ นี่ครับก็เป็นชื่อ <laughs> เนี่ยก็จะเป็นชื่อเต็มของเหรียญนี้นะครับก็ market cap อยู่ที่ประมาณ2ล้านอะไรประมาณนี้นะก็มาดูได้ส่วนวิธีการขายนะครับก็สามารถเข้ามาที่ รูป ค้นหาเหมือนเมื่อกี้เลยค้นหาที่มุมขวาล่างนะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์ Raydium นะแล้วก็จากเมื่อกี้เนี่ยที่เรามีโซอยู่นะครับเราเปลี่ยนโซให้กลายเป็นก๊อกเนี่ยโซอยู่ด้านบนถูกไหมถ้าเกิดเราต้องการที่จะขายนะครับก็กดที่ลูกศรตรงกลางนะครับมันก็จะสลับกันเหรียญก๊อกก็จะอยู่ข้างบนนะครับส่วนเหรียญโซก็อยู่ข้างล่างแล้วผมก็กดที่จำนวนเหรียญก๊อกที่ผมต้องการขายนะก็เป็น5519ที่ผมมีนะก็จะได้เหรียญโซมาประมาณ11ดอลลาร์ประมาณนี้ก็กด swap เลยนะครับก็เหรียญก๊อกเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นเหรียญโซนะครับก็วิธีการเทรดเนี่ยก็ประมาณนี้นะวิธีการซื้อการขายก็ประมาณนี้ส่วนราคาก็มาที่รูปบ้านมุมขวาล่างนะครับก็จะมีข้อมูลราคาเหรียญให้ดูประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการซื้อการขายนะเพื่อนๆก็อย่าลืม ศึกษาก่อนเข้าเทรดด้วยนะครับแล้วก็บอกไว้เลยนะคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปในการชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ให้ความรู้กันละกันนะครับว่าเฮ้ยเหรียญคริปโตเนี่ยเขาซื้อขายกันยังไงแต่เหรียญคริปโตเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะโอกาส rug pull โอกาสที่เราจะเสียเงินในการลงทุนเนี่ยเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆศึกษาให้ดีนะก่อนลงทุนนะคลิปนี้ไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดเลยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีนะครับถ้าเกิดมีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอฝากกลุ่ม Community Wafer Crypto ไว้ด้วยนะครับก็เป็นกลุ่ม Community ทางช่องทาง Telegram นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม Community ที่รวบรวมเทรดเดอร์คริปโตชาวไทยกว่า 3,000 คนนะครับก็มีเพื่อนๆมาแบ่งปันประสบการณ์อัปเดตข่าวสารอัปเดตกราฟตลาดคริปโตเคอเรนซีกันแบบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับแจกของรางวัลแบบ Exclusive มากมายเลยใน Community นะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามา join Community ฟรีๆกันได้นะครับในช่องทางลิงก์ที่ใต้ description คลิปนี้นะครับแล้วก็ขอฝากกิจกรรมดีๆของทาง MEXC ด้วยนะครับ MEXC เนี่ยได้จัดกิจกรรม Collab กับ Wafer Crypto นะครับจัดแคมเปญแจกคูปองเทรดฟิวเจอร์มูลค่ารวมกว่า 20 ดอลลาร์กันเลยทุกคนฟรีๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยสมัครบัญชีผ่านลิงก์ของ Wafer Crypto นะครับเป็นกระดาน MEXC ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์กลุ่ม Community ไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ